โยนโยนนิ่งๆเลยนะ เฮ้ย พูดเป็นเล่น เฮ้ยช่วงล่างประทับใจอยู่นะ ชอบเลย สวัสดีครับ เมื่อวานเราไปงานเปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วฮะวันนี้นะครับเราอยู่ที่สนามฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ เราจะมาลองกันดูว่าระบบต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาเต็มพิกัดเลยฮะใน Isuzu มิว X ใหม่เนี่ยนะฮะตัวนี้นะครับมีมาให้ครบรวมถึงระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปกันเลยครับ
Say I'm rising every step of the way. Ain't gonna change what.
Lane departure
อันนี้เปิดไว้หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมลอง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 เบี่ยงขวาดูครับเห็นไหมมันจะมันจะลอง
ร้องแต่ไม่ดึงกลับถูกไหมครับ
ไม่ดึงกลับใช่ เป็นสัญญาณเตือน
อ๋อโอเคครับ ก็เป็น lane departure warning เฉยๆนะฮะ ไม่ได้ อาออกนอกเลนแล้วปุ๊บ นี่เขาจะส่งสัญญาณเตือน ในกรณีที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยว แต่ว่ายังไม่ได้ดึงกลับ นี่ฮะก็คืออันนี้เบื้องต้นนะฮะที่ได้ลองก่อน อ่าอันนี้เตือนฮะเตือนตลอด มี paddle shift มาให้ อันนี้เป็นทางโค้ง อ่าผมลองไหลเข้าไปเลยนะฮะ ดูครับว่าเกาะถนนเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ผมเข้าเลยนะ โยนโยนนิ่งๆเลยนะ เฮ้ย พูดเป็นเล่น เฮ้ย ดีเกินคาดครับ ดีเกินคาดนะท่านผู้ชมครับ โอ้ยเมื่อกี้ผมสายเข้าไปนิ่งเชียว โอ้โหนี่รู้สึก รู้สึกไอ้นี่นะ รู้สึกแปลกใจนิดๆเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ใช้ได้นะ ผมว่าใช้ได้ช่วงล่างโอเคเลยอะ แต่ว่าตอนนี้ มีเสียงลมนิดๆ แต่ก็โอเครับได้ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า ในสนามนี้เขา ปรับแรงดันลมยางมา ให้แข็งขึ้น เพราะว่ามันเป็นสนามทดสอบ นี่เจอ โค้งนะนี่ผมเข้า นิ่งๆเลยนะท่านผู้ชม นี่ฮะ ไหลเลยส่งด้วยไม่ร้องด้วยไม่ดิ้นด้วย เอาดิ นี่ไง คงไม่ต้องสงสัยแล้วนะฮะทั้งระบบ ปีกนก ที่ปรับจุดยึดใหม่แล้วก็ ห้าลิงก์ของเขาแขนของเขาด้านหลังนี่ที่ปรับเป็นคอสปริงด้วยแล้วก็แบบปรับจุดยึดต่างๆให้ยาวขึ้น ผมเห็นแล้วรู้สึกได้แล้วว่า นุ่มแต่หนึบจริง นะครับ อันนี้มาอยู่เลนนอกนะคือ paddle shift นี่ฮะ อันนี้ผมลองยกคันเร่ง อ่ะกด ยก กด นี่ช่วงล่างไม่บั๊มนะท้ายไม่บั๊มครับ อ้าวไม่ธรรมดา ใช้ได้ใช้ได้ขึ้นนิ่งๆเนียนๆเลยฮะ เฮ้ยช่วงล่างประทับใจอยู่นะ
หนึ่งหกสิบ
ชอบเลย อันนี้หกสิบค่ะ
มันบอกซับแรงกระแทกให้เว้นด้วย
อ้าวนี่ครับเป็นเบาะซับแรงกระแทกเบาะเขาก็โอเคนะปีกเขาใหญ่เนี่ยทรงแบบอันนี้เลย bucket seat ด้วยแล้วเป็นเบาะระบายความร้อนด้วยนะใช่ไหมฮะ ตัวนี้ทั้งสองแถวนะท่านผู้ชมด้านหน้าด้านหลังเป็นระบายความร้อนเนี่ย เฮ้ยเก็บเสียงดีนะเก็บเสียงดีนะช่วงล่างโอเคเลยนะพี่นะ
ใช่
ดีดีดีอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะแล้วเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าผมก็รู้สึกถึงความ เปลี่ยนไปของเขาเหมือนกันนะ เพราะรุ่นเก่าเนี่ยคือจะย้วยมาก ก็คือเกาะแหละในระดับหนึ่งแต่ยังไม่เท่านี้ฮะอันนี้คือ ไม่ย้วย แต่ว่านุ่ม แล้วก็หนึบเนี่ยฮะ ล้อแม็กนี่ดูไกลๆสวยมากเลยนะ ดูจากคันหน้านะท่านผู้ชม สังเกตจากล้อคันหน้าโอเคมากเลยอะ โอ้โห โดยรวมแล้วผมว่าโอเคมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรื่องของภายในเป็นอย่างไรบ้างถ้าเกิดว่าดูตอนนี้ก็โอเคนะครับนี่เลย ภายในคอนโซลนี้ก็ปรับใหม่ทั้งหมดนะครับมีนี่ฮะเบรกไฟฟ้า ตรงนี้แล้วก็มีออโต้โฮที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ปุ่ม อ่า
เธอเล่นประมาณ
tele telecommand ฮะปรับโหมด โฟ ต่างๆนี่ฮะ ดีไซน์ใหม่เมื่อก่อนจะเห็นว่าเป็นปุ่มใหญ่ตอนนี้ตรงกลางก็คือจะเล็กลงครับ ใช่อันนี้คือจะเล็กลงแล้วก็มีเรือนไมล์ใช่ไหมพี่นะ มีเรือนไมล์ก็มีเพิ่มลายเข้ามาให้มันดู เก๋ๆอ่ะดูดีขึ้นดูดีขึ้นพวงมาลัยนี่ฮะเป็นสามก้านครับตัดขอบโครเมียมเลยนะอันนี้ต้องใช้ว่าโครเมียมจริงๆอันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นนานละส่วนมากจะเป็นแบบ อ่าเป็นสีแบบด้านๆสี metallic อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เป็นโครเมียมเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น multifunction ทั้งสองข้างอันนี้โอเคมากเลยครับนี่ฮะแล้วก็มี paddle shift มาให้ paddle shift ด้านหลังอันนี้น่าจะเป็นพลาสติกอยู่นะฮะ ใช่ไหมครับยังไม่ใช่
เป็นพลาสติก
โลหะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ครับอันนี้เป็นพลาสติกครับมี paddle shift มาให้ด้านหลังครับ แต่ผมก็ยังยืนยันนะว่า อีซูซุเขาทำรถได้ อ่าเนี้ยบอะ ใช้คำว่าเนี้ยบดีกว่า เพราะว่าการตัดเย็บ หนังเนี่ยการเดินด้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป insert ให้ดูฮะการเดินด้ายของเขาค่อนข้างดีพอสมควรดีมากไม่ใช่ดีพอสมควรเลยแหละ ดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเย็บตรงตะเข็บตรงนี้ฮะโอ้โหเนียนเลย ไปกันต่อครับอันนี้
ทางโค้งครับตอนนี้ให้ดูเรื่องของ handling
โค้งต่อเนื่องนะท่านผู้ชมครับ อันนี้สาดเข้าได้เลยนะ
ใช่
นิ่งๆเนียนๆเลย เออประทับใจช่วงล่างจริง อันนี้เราอยู่นอกหรือในก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมทางโอเคครับครับ
โอเค อ่าอันนี้พอออกนอกเลนเขาก็จะเตือนครับ
มันมี ทีซี
นี่พอหลุดปุ๊บ
เอส
ระบบช่วยทันทีครับ
นะครับ อี เอส ซี
นี่ฮะ นี่ฮะระบบช่วยทันทีครับ ที่ผมกล้าทำนี่ไม่ใช่อะไรนะผมเห็นแท็กเขาใหญ่ เนี่ยระบบเขาดึงทันทีเลยฮะเมื่อกี้ระบบช่วยทันทีเลยนะพี่นะ
ใช่ครับผม
โอ้โห work มากเลยผมว่านะ นี่ฮะจะได้ยินเสียงถ้าคนขับจะได้ยินเสียง
ใช่มันมีระบบ
เขา
ที ซี เอส กับ อี เอส ซี
ใช่ไหมครับก็คือจะปรับความสมดุลของล้อทั้งสองข้างให้มันเท่ากันให้มัน
ใช่
balance ไม่ให้รถเสียอาการออกไปครับ เออโอเคนะผมว่า ไม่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 ถึงกับปล่อยให้รถร้องจนน่ากลัวก่อนแล้วถึงทำงานแต่นี่แค่จับได้ว่ารถเสียอาการปุ๊บ เขาทำงานเลย เนี่ยฮะ โอ้โห สนุกเลย เนี่ยเห็นไหมรู้สึกได้ไหมครับ โอเคมากเลยท่านผู้ชมฮะระบบเขาช่วยได้ดีมากเลย แต่ช่วงล่างเขาก็ทำงานได้ดีจริง หรือผมขับเร็วไว้เปล่าไม่นะ โอ้โห work มาก work มาก แหมอยากขับต่ออีกสักสี่รอบฮะ นี่ฮะเขาบอก stop แล้วโอ้โห work จริงๆฮะท่านผู้ชมครับ นี่ผมซัดยาวๆเลย Paddle shift ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะทำให้เราขับสนุกขึ้นครับ นี่ฮะ ทำให้เราขับได้สนุกขึ้นมี paddle shift เพิ่มมาให้เนี่ยฮะพวงมาลัย multifunction ตรงนี้ก็โอเคปกติก็มี มาให้อยู่แล้วครับ อันนี้เดี๋ยววนไปจอดแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูการทดสอบอีกฝั่งหนึ่งของระบบต่างๆครับแล้วเดี๋ยว มาสรุปตอนท้ายให้ฟังครับ
ต่อคำสั่ง
Untouchable, higher, never back down, I'm a fighter. This flame is burning bright, I'm ready to go. No matter what they say, I'm rising every step of the way.
Gotta change.
ด้านหน้าเนี่ยที่ผมเห็นด้วยตา
นี่เป็นการสาธิต
สองเมตร
การทำงานของระบบตัดกำลังของเครื่องยนต์ในกรณีที่ เราเผลอหรือผู้ขับเนี่ยเผลอ รถจอดอยู่แล้วเผลอกดคันเร่งเข้าเกียร์ D แล้วกดคันเร่งแล้วมันจับได้ว่าเรดาร์มันจับได้ว่าด้านหน้ามันมีกำแพงอยู่ฮะ พอมีกำแพงอยู่ปุ๊บระบบมันก็จะตัดเลยเรดาร์จับได้ปุ๊บเราเผลอกดคันเร่ง ปุ๊บ เนี่ยฮะ ระบบมันตัดทันทีฮะปึ๊บ นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะอันตรายครับเนี่ยตรงนี้ฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ถูกใส่เข้ามาใน Isuzu รุ่นใหม่ครับกับเรดาร์ของเขารวมถึงเซ็นเซอร์รอบคันของเขาเนี่ยมันก็เลยได้ไอ้ระบบตัวนี้พ่วงเข้ามาด้วยฮะ
เนี่ยตอนนี้เรามาอยู่ในห้องโดยสารแล้วนะครับ อ่าครับ <laughs> มาทดลองระบบครับ อ่า Adaptive Cruise Control ครับเนี่ยฮะตอนนี้เราขับมา ก็ ใช้เรดาร์นะฮะพร้อมกับ กล้องคู่ด้านหน้านะครับเป็นตัว จับความเร็วฮะ กับคันหน้า แล้วก็รวมถึงเดี๋ยวเราก็จะไปดูระบบ Stop and Go ด้วยเช่นกันครับนี่ฮะตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวก็จะเริ่มล็อกความเร็วฮะ ระหว่างคันหน้า แล้วก็รถเนี่ยมันก็จะแล่นตามคันหน้าโดยรักษาระยะห่าง รักษาความเร็วเอาไว้ ให้คงที่เท่ากับที่เราได้ตั้งเอาไว้ ผมนี้ก็ ถือว่าโอเคมากนะ พอจับระบบตรวจจับคันหน้าได้แล้ว ทีนี้ ก็ปล่อยเลยครับ และทันทีที่ คันหน้าลดความเร็วลง หรือความเร็วต่ำลง จะด้วยกรณีใดก็แล้วแต่ฮะแต่ว่าคันของเราเนี่ยก็จะชะลอลงไปด้วย ระบบเบรก ก็จะทำงานแล้วไฟเบรกก็จะติดขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องกังวลเรื่องอันตรายนะฮะเพราะว่าจะมีไฟเบรกแสดงขึ้นมาด้วย ตอนนี้คือคันหน้าถูกถูกล็อกไว้แล้วนะครับ เราก็ขับตามคันหน้าไป แล้วเดี๋ยวจะมีระบบ stop and go อีกจุดหนึ่งฮะ stop and go เนี่ยก็คือข้อดีของเขาเนี่ย ในกรณีที่แบบรถติดติดหรือว่าการจราจรหนาแน่นอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือ เราไม่ต้องไปแตะเบรกก็แค่ชะลอเดี๋ยวคันหน้าชะลอเราก็ชะลอด้วย จนถึง จุดหยุดนิ่ง สอง วิ ระบบก็จะตัดการทำงาน แต่ถ้าเกิดว่า สอง วิเนี่ย พอคันหน้าแล่นออกไปเราก็ตามออกไปเลยฮะนี่ โอ้โอเคมาก แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่รอให้ระบบทำงาน ก็ ใช้วิธีแตะคันเร่งก็ไปต่อได้เหมือนกันครับ นี่ครับ
ตัวเบรกนะครับ เริ่มชะลอความเร็วนะครับ
เนี่ย เห็นไหมครับนี่ฮะคันหน้าชะลอเราก็ชะลอด้วย
ให้เหลือความเร็วที่ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ครับ นี่ฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป stop and go ฮะนี่คันหน้าหยุดครับ เนี่ยฮะของเราก็หยุดด้วยครับ เห็นไหมฮะฟื้บพอหยุดปุ๊บ
นี่ครับมันยังไม่หยุดนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะครับปึ๊บ
รถหยุดความเร็วสูงครับ
นี่ครับหนึ่งสอง คันหน้าออกเราออกด้วยเห็นไหมฮะไปด้วยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งระบบ ที่ Isuzu All New Isuzu Mu X ให้มาครับนี่ว้าวมากฮะ ถือว่าถ้าโดยส่วนตัวผมถือว่าเป็นการให้ ที่เยอะมากฮะในรุ่นนี้ครับระบบความปลอดภัยถือว่ามาครบฮะ มาครบ นี่ฮะ อันนี้คือแล่นตามกันห้าคันนะฮะ ดูฮะแล้วเวลาช่วงที่รถเขาเบรกเนี่ยต้องบอกว่ามันนิ่มมาก ไม่ถึงกับกระตุกหรือโยกโยนจนเราเวียนหัว ทุกอย่างโอเคมาก smooth มากครับ ไปแล้วตอนนี้มาดูข้างในกันหน่อยนี่ เบาะนั่ง นี่ครับ โอ้โหจะเห็นนี่ฮะมือจับนี่ใหญ่มาก นี่ฮะในรุ่นนี้ครับ ใหญ่มากครับแล้วนี่ฮะเบาะนั่งหลัง เฮ้ยผมถือว่าโอเคนะ เนี่ยฮะปรับได้เนี่ย ดูครับ เนี่ยฮะปรับได้เอนได้เอนได้เยอะด้วยดูดิ work มากนี่ฮะแล้วเบาะคู่หลังนี่ของเขาก็จะมี Coolmax เหมือนกันระบายความร้อนเหมือนกันนะตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวลองไปดูข้างหลังว่าการพับเบาะของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพับตรงนี้ให้ดูก่อนพับลงก่อนนะ ตรงนี้เดี๋ยวไปดูข้างหลังอีกนิดนึง อันนี้ประตูไฟฟ้านะโอ้โหว้าวไหม
พี่อ้นพร้อมค่ะรถมาแล้วนะจ๊ะ
นี่ครับ
มา standby รอได้เลยค่ะ
นี่ฮะการพับเบาะของเขาแค่ดึงครับ ดึงแล้วปล่อยลงไปเลย ที่ผมชอบคืออะไรเพราะว่า แถวสองเนี่ยเขาพับหกสิบสี่สิบได้แล้วข้างหลังเนี่ยพับราบได้ ดูฮะเนี่ยฮะ เวลาที่มันพับลงไปแล้วเนี่ย เขาเรียบฮะมันไม่มีอ่าเป็นขั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การเก็บของเนี่ยมันทำได้มากกว่าฮะได้ดีกว่าในการที่เบาะเป็นมันมันต่างฮะเป็นขั้นแล้วก็แถวสองอ่ะมันพับแบบ อ่าวันทัชดึงครั้งเดียวเนี่ยเป็นแนวตั้งด้วยนี่ฮะข้างในเจ๋งมากครับโอเคครับ หลังจากได้ทดลองขับแล้วฮะในสนามครับผมต้องบอกว่าสิ่งที่ผมประทับใจมากแล้วก็รู้สึก ว้าวหน่อยนะใช้คำว่าว้าวหน่อยแล้วกันระบบช่วงล่างของเขาที่ปรับปรุงใหม่เนี่ย ใช้ได้นะผมว่าในการที่แบบเข้าโค้งในการที่สาดโค้งเมื่อกี้ ผมแอบบอกนิดนึงว่า จริงๆแล้วก็ให้ผมขับหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็เพลินๆไปหน่อยฮะก็เตลิดไปนิดนึงโอ้ยช่วงล่างดีฮะขึ้น ช่วงที่ทำความเร็วขึ้นไปเนี่ยช่วงที่เราชูดขึ้นไป speed ยาวๆเนี่ยโอ้โห มันใช้ได้เลยครับช่วงล่างนิ่งมากครับแล้วก็จากการเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นผลจากการที่เขาปรับช่วงล่างเมื่อเทียบอันนี้เทียบกับตัวเก่าของเขานะฮะเทียบกับของที่เขามีอยู่นะครับถือว่าโอเคมากครับช่วงล่างเราไม่ติดใจเลยพวงมาลัยค่อนข้างโอเคคมครับแล้วก็ภายในเนี่ยหรูหราเราอย่างที่เราบอกไปแล้วว่าภายในของเขาเนี่ยเราไม่ติดใจอะไรอยู่แล้วเพราะว่าอีซูซุเนี่ยทำรถมาแต่ละรุ่นเนี่ย พิถีพิถันแน่นอนฮะสังเกตได้จากตะเข็บของเขาฮะได้ที่เขาเดินมาเนี่ยค่อนข้างเนียบครับระบบความปลอดภัยเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ Lane Departure Warning ที่เขามีมาให้เป็นอย่างไรบ้างก็คือต้องบอกว่าเขาเตือนนะฮะเขาแค่เตือนแต่เขายังไม่ได้ดึงพวงมาลัยกลับเข้าที่เดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เขาจะมีเสียงแต่เสียงของเขาเนี่ยชัดเจนมากครับเสียงที่ที่ให้มาเนี่ยตึ๊ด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 เนี่ยค่อนข้างโอเคครับผมโดยรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบที่เขา ตัดกำลังของเครื่องยนต์ที่เมื่อกี้เราได้ดูกันไปแล้วที่เราได้เห็นนะฮะก็ถือว่าโอเคฮะอันระบบนั้นเนี่ยใครที่เผลอเรอแล้วก็ หลงเข้าเกียร์ดีแล้วก็กดคันเร่งโดยที่ไม่ตั้งตัวเนี่ยแล้วก็วัดเรดาร์ของเขาเนี่ยจับได้ว่าข้างหน้ามีกำแพงเนี่ยมันก็จะตัดกำลังลง ทันทีเหมือนกันฮะถือว่าโอเคนะระบบนี้มาช่วยได้เยอะเหมือนกันครับโดยรวมถือว่าโอเคครับอีซูซุอ่าตัวนี้ น่าสนใจมากครับได้มาลองฮะสัมผัสกับเทคโนโลยีที่เขามีฮะที่ความปลอดภัยที่เขาให้มาแล้วก็กล้องคู่ ทำงานเป็นยังไงบ้างรวดเร็วทันใจนะครับทำงานได้แม่นยำมากครับการตรวจจับวัตถุกล้องคู่ด้านหน้าเรดาร์แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันให้มาเยี่ยมครับถือว่าเป็นการเติมเต็มจริงๆฮะตัวนี้ฮะ All New ครับไปลองฮะ